โอ้ย หลังนี้ก็ถือครับปลาดุกน้อย ครับพี่น้อง ปลาซี่ตัวเนาะ ปลาย่ำนี่นะปิ้งนะมันนะ มาเลยครับพี่น้อง ตัก ถือนี่นะครับถือนี่ เอา ปลายังโมครับ ยังบ่เนาะ โอ้ยปลาคอน้อย ปลาคอน้อยครับ ครับได้หลายตัวเลย ครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้นะครับถ้าพี่น้องนะครับไม่ยามเบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดเนี่ยขี่กระเดียนไว้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่า จะมีหยังบ่ครับใส่เบ็ดไว้ยี่สิบหลังนึงครับ ผมก็เอา นี่ครับเอาเหยื่อมาเปลี่ยนน้ำนะครับผมจะใส่เป็นเหยื่อปลาเข็งไว้กลางเว้นนะครับ ลองมึงครับมันทาหมานเนาะ <laughs> ครับเดี๋ยวไปยามกัน ว่าจะมานบ่นะครับ หลังแรกครับบ่มีหยังครับเดี๋ยวเสียบ เหยื่อไว้ต่อเลยครับ นี่ครับ นี่คือครับ ถือตายจนตายนะครับ เตรียมแรกครับ เสียบไปเข็งไว้ต่อเลยครับ เปลี่ยนหมองครับใหญ่หมอง ใหญ่หมองใหญ่หมอง เอาไปไม่ยามตอนกลางเว้นครับ ครับพี่น้องหลังนี้ถือครับ โอ้ย กินปลาเข็งครับ กินปลาเข็งนี่ช่วงเลย ตาย นี่ นะครับ ปลาเข็งยังฆ่าปลาอยู่ ตัวที่สองครับยามมาโดนเติบแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วครับ กินปลาเข็งครับ ปลาเข็งเสียบไปเพิ่งแน่ โอ้ หลังนี้ก็ถือครับปลาดุกน้อย นะครับ ตัวปลาดุก ครับพี่น้องเนี่ยปลาเข็งผมเสียบไปหลังแหลกเลยนะครับถือครับ ยามยาม คอคอ คอครับพี่น้อง นี่นี่ปลาคอกินเนี่ยปลาเข็ง โอ้ย มึงโตปลา ปลากระตัวน้อยหน่อย พี่น้อง ปลาซี่ตัวเนาะ ผมมายามเมื่อคืนนะครับบ่ได้ถ่าย น้ำก็มีนะครับปลาเมื่อคืนได้สี่หาตัวคือกันแต่ว่าบ่ได้ถ่ายนะครับ เช้านี้นะครับ ได้สี่ตัว ปลายังบ่ทันตัวใหญ่นะครับปลายังตัวน้อยอยู่มันเป็นตัวปลาดุกครับ เสียบปลาเข็งไว้เดี๋ยวกลางเว้นผมมายามอีกเทื่อนึงนะครับ คลิปนี้ก็ จบซ้ำนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาปิ้งครับพี่น้องปลาที่ใดเนาะเห็ดกับเขานะครับง่ายๆนะครับ ปลาย่ำนี้นะครับปิ้งนะครับมันนะครับ มาเลยครับพี่น้อง กินเขาน้ำกันครับ ตามสไตล์ของอีสานบ้านเฮาครับ ปิ้งปลานะครับตำเจียวนะครับโอ้ สุดยอดจริงๆเลยครับ เมนูบ้านครับ อืมเนื้อขาวขนาดนี้ พี่น้องกินข้าวนำกัน